สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแคทเธอรีนโจยี่คู ชื่อเล่นชื่อน้องคิตตี้ ยุวทูตน้อยหมอสะอาดจิตอาสาเพื่อสังคม วันที่ 20 มกราคม 2566 ขอเชิญชวนร่วมน้อมรำลึก 153 ปีชาตกาล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปีพ.ศ. 2566 ด้วยการทำบุญ ตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม ณ วัดหน่วยงานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศ ร่วมเจริญจิตภาวนาสมาธิ ที่บ้าน ที่ทำงาน ที่โรงเรียน ตามแต่จะเห็นสมควร ขอเชิญชวนศึกษาชีวประวัติหลวงปู่มั่นออนไลน์ ทั้งภาษาไทย อังกฤษ ขอเชิญชมนิทรรศการหลวงปู่มั่นออนไลน์ ทั้งภาษาไทย อังกฤษ ขอเชิญชมสารคดีตามรอยธุดงควัตรและปฏิปทาในหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ขอเชิญชมนิทรรศการภาพวาดหลวงปู่มั่นของนักเรียน นักศึกษา และประชาชน ในมุมมองของคนรุ่นใหม่ ขอเชิญร่วมงาน 153 ปีชาตกาล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต วันที่ 21 มกราคม 2566 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระ กรุงเทพ สวัสดีค่ะ